อีเวนต์ใหญ่
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้าง วันนี้มาร่วมงานอีเวนต์เป็นไงบ้างคะ
ก็ ดีใจค่ะดีใจที่แบบว่าเป็นบริษัทเครือเดียวกันแล้วก็แบบเวลาออกอีเวนต์ก็ออกคู่กันอะไรอย่างเงี้ยมันแบบสนุกดีเหมือนมีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจดีใจมากเลย
แต่ละแบรนด์เลยของเราค่ะ
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ Sparkle แล้วก็ส่วนตัวใช้แล้วชอบชอบตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ตอนนี้ก็มีหลายสูตรที่ตั้งไว้อยู่ในบ้านนะคะก็ใช้ดีทั้งแปรงสีฟันแล้วก็ใช้ดีทั้ง <laughs> ยาสีฟันเลยค่ะ
ใช่
ก็ฝาก Sparkle ด้วยนะคะ
ของออมก็ฝากเลอซาชาด้วยนะคะ
มาเป็นครอบครัวกับ Today Dream นี้เป็นไง
คะ
มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ Today Dream
ค่ะ
ใช่ค่ะ
รู้สึกดีใจ ดีใจแล้วก็รู้สึกว่า เป็น คือพอทำงานแล้วรู้สึกว่าทีมงานมันที่ได้ร่วมงานแข็งแกร่งมากแล้วก็รู้สึกว่าเขาดูแลเราดีมากเลย รวมถึงเขาคิดค้นใส่ใจผลิตภัณฑ์ ใช่ที่ออกมาให้เราได้ใช้ได้ดีมากก็เลยรู้สึกว่ามีคุณภาพ
มีคุณภาพเนาะใช่
ก็เลยรู้สึกว่าดีใจที่ได้ร่วมงานกับคนเก่ง
วันนี้ก็มีแฟนๆมาให้กำลังใจล้นหลามเช่นเคย
ใช่ ก็มีทั้งแฟนคนไทยแล้วก็แฟนอินเตอร์ด้วย
ก็โอ้โหวันนี้มาเยอะกันจริงๆนะแบบว่ามองไปอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมก็แบบมองไปสุดลูกตาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณนะขอบคุณมากๆนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้พวกเราค่ะก็หวังว่าจะได้เจอกันแบบนี้อีกหลายๆงานเลยแล้วก็ต้องขอบคุณ
อืม
Today Dream Sparkle แล้วก็เลซาชาด้วยที่จัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมาทำให้พวกเราได้เจอกัน
เหมือนทุกอีเวนต์ตอนนี้คือเราแฟนคลับแน่นทุกอีเวนต์เลยเป็นไงบ้างทั้งคนจีนทั้งคนไทย
ดีใจดีใจดีใจเพราะว่าแฟนๆก็มา support เราอะไรอย่างเงี้ย
ดีใจคือพอมีงานแล้วมีแฟนๆมาอยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกว่าหายตื่นเต้นแล้วก็อบอุ่นใจด้วย
อย่างวันนี้ใช้คำว่าห้างแตกได้เลยไหมคะ
หลิงออมห้างแตกอะไรอย่างงี้เออ
เออหลิงออมห้างแตก
ห้างเขาใหญ่
ห้างแตกห้างแตกเป็นยังไง
ตั้งแต่
คนมันเยอะมากแบบว่าแน่นจนแบบว่าจะไม่มีที่ยืนอะไรอย่างงี้
คนแน่นมาก
ยังเดินได้อยู่ยังไม่ได้
เออ
ใช่ใช่มีการจัดระเบียบเกิดขึ้น
เออ
อยากให้ฝากผลิตภัณฑ์นิดนึงค่ะฝากผลิตภัณฑ์นิดนึง
ค่ะก็ขอฝากผลิตภัณฑ์นะคะแปรงสีฟันที่เป็น
ฝากได้เลยค่ะ
Triple Active ของSparkle นะคะมี3โหมดก็สามารถเลือกใช้ได้เลยส่วนยาสีฟัน มีหลายสูตรให้เลือกเลยนะคะส่วนตัวชอบIntense White แล้วก็ Coffee and Tea ก็ใช้บ่อยค่ะก็ ลองไปเลือกดูนะคะสามารถหาซื้อได้ร้านสะดวก ทั่วไปค่ะ
สำหรับออมนะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เลอซาชาค่ะก็จะมีทั้งไดร์เป่าผมนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยคือวันนี้เพิ่งเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่เลยค่ะเป็น แค่ขอเรียบเรียงก่อน Prolux Hyper Air
อ่า
Styler
เออ
เป็นไดร์เป่าผมที่เปลี่ยนได้ถึง7หัวจะทำสไตล์ไหนก็เอาอยู่ทุกทรงเลยค่ะแล้วก็เป่าแล้วเนี่ยผมมีน้ำหนักสวย อีกด้วย
สวยเหมือนใคร่นะคะสวยเหมือนใครนะ
ใช สวยเหมือน พี่หลิงและน้องออม
เออ
อ่า
อ่ะล่าสุดไปงานรับรางวัลมา
แสดงความยินดีขอแสดงความยินดีก่อนทั้งคู่เลย
ขอบคุณขอบคุณมากค่ะ
ค่ะยินดีด้วยนะคะ
<laughs> เป็นไงบ้างกับรางวัลนี้ทุกคน
แต่ละคนได้รับรางวัลอะไร
ครับ ได้รับรางวัล ชื่อยาวนิดนึง
<laughs> พี่ก็จำไม่ได้เหมือนกันเลยให้ตอบ
นั่นแหละ
ช่วยปอก
เกี่ยวกับอะไรก็ได้หรอก
รางวัลนั้น
ออมจำได้ไหมลูก
ของออมนักแสดง ของออมนักแสดงที่น่าจับตามองของพี่หลิง
เออของพี่หลิงนะ
กระแส กระแส
อะไรนะยอด
<laughs>
แรง
นิยมสูงสุด
แล้วนี่ก็
ยอดนิยม
ยอด
นั่นแหละ
เออ
นิยม
นั่นแหละ
เป็นไงบ้างความรู้สึกดีกว่า ความรู้สึกเป็นไงบ้างอ่ะพี่หลิงก่อน
ก็รู้สึกดีใจค่ะคือเวยปัวเป็น APP ของจีนซึ่งเราก็
อืม
จริงๆเราก็ไม่ค่อยเล่นโซเชียลนะแต่ว่าด้วยที่ว่าเรามีแฟนอินเตอร์ก็เลยไปหัดเล่นแล้วไม่คิดว่ามีคนติดตามเยอะขนาดนี้แล้วก็เราสามารถได้ interact กับ แฟนแฟนอินเตอร์ในแอปเวยปัวก็รู้สึกว่า ดีใจมากๆที่ได้รับรางวัลแล้วก็เป็นเกียรติมากๆก็ขอขอบคุณทางเวยปัวแล้วก็แฟนๆที่คอย support แล้วก็ คอย กดถูกกดผิดบ้างอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งก็คอมเมนต์ให้ตัวเองบ้างก็ ขอบคุณความเข้าใจนะคะ เดี๋ยวจะไปหาบ่อยๆในเวยปัว
เออ
สำหรับออมใช่ไหมคือจริงๆก็ดีใจค่ะดีใจมากแบบว่าไม่คิดว่า
อะไร
แบบเราจะมีวันนี้อะไรอย่างเงี้ยเรามีวันนี้ได้นอกจากผู้ใหญ่ก็คือแฟนๆทุกท่านเลยไม่ว่าจะเป็นแฟนๆในไทยหรือว่าแฟนๆต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เมื่อวานเว้ยป๋อก็
อืม
ชวนเราให้ไป รับรางวัลเนาะก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อืม
แฟนๆบอกว่าอยากให้ออมเล่นเว้ยป๋อบ่อยๆออมบอกว่าออมอ่ะเล่นไม่ค่อยถนัดแต่ว่าจะแบบพยายามเข้าไปให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะบ่อยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออส่วนใหญ่เขาเรียกร้องอะไรให้อัพคลิปอัพรูป
ใช่อัพอะไรในเว้ยป๋อหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอออย่างเช่นรูปที่ถ่ายแล้วก็ยังไม่ได้อัพที่มีจุ๊บแกะเออ
เออจุ๊บกล้องจุ๊บแก้ม
แฟนบอกเมื่อไหร่จะ
ก่อนขึ้นเวที
<laughs> เมื่อไหร่จะลงอะไรอย่าง
ลง
ในส่วนนั้นอาจจะยัง
เงี้ย เอ
ใช
อ
อาจจะยัง่นะ
อาจจะยังหรอแสดงว่าแฟนๆยังไม่มีโอกาสจะได้เห็น
คือมันต้องเก็บไว้ดูกันเองหรือยังไง
เออ
คือหนูเป็นคนชอบถ่ายคลิปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางครั้งถ่ายแล้วก็แบบเก็บไว้คนเดียวไม่แบ่งให้ใคร
อืม
มีเยอะไหมที่ถ่ายเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ย
เยอะมากลองถามแฟนๆเดี๋ยวแฟนๆเขาจะแบบโมโหนะเพราะว่าหนูอะชอบบอกว่าหนูจะปล่อยแล้วหนูก็
เยอะมาก อ่า อ่า
แบบไม่กล้าปล่อยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเล่า
เอา
moment วันนั้นให้หน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมจึง
เออเกิดอะไรขึ้นทำไมแบบ
เออไปจุ๊บแก้ม
แก้มหรืออะไร
ไม่มีอะไรก็
มันให้กำลังใจอะไร
congratulation นะคะ sis แล้วก็จุ๊บหนึ่งที
อ่า เพราะปกติเราก็จุ๊บบ่อยเวลาแสดงความยินดี
จริงค่ะ
<laughs> จริงไหมพี่หลิง
ฮะ
พี่หลิงเกรง
จริงไหม
ไม่จริงไม่ปกติน้องออมไม่จูบ
น้องออมจุ๊บเมะจุ๊บหัว
แล้วหลิงก็
อ่าอ่าอ่า
โอเคก็ถูก เออใช่เปล่าอืมบ้าง
แต่ตรงนั้น
แต่คือเขินคือเจเจก็เขินไง
เพราะคนเยอะไงวันนั้นน่ะ
อ่า
เกิน แต่ก็ยังไงก็ขอบคุณมาก
แล้วพี่หลิงไม่แบบแสดงความยินดีกับเขาเหมือนกันเหรอ
ใช่ค่ะ แสดงความยินดี
มีจุ๊บกลับไหมคะ
จุ๊บกลับไหมแสดงความยินดีเพราะเขาแสดงความยินดี
เออจะแสดงความ
ไว้ชีวิตหลิงหลิงคอง
กับเราแบบ
ไว้ชีวิต
ด้วยเออนี่ introvert อยู่ แล้วแบบบู
<laughs> เออเออ
ใช่แต่ว่าคือเราก็แสดงความยินดีกับน้องออมด้วยใช่
อืม
ก็ดีใจมากๆกับรางวัลที่น้องออมได้รับค่ะ
อืมกลายเป็นว่า
เห็นในงานน้องออมได้เจอแบบคุณเจสสิก้า
อ๋อใช่เจอเดินผ่านกันเดินผ่านกัน
ตื่นเต้น
อืม
ใช่เขาสวยมากเลยเจอจริงๆเจอนักแสดง หลายๆท่านเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเราก็เป็นแฟนเพลงของเขาด้วยแสดงว่าเต้นได้น้องออม
เป็นได้ไหม
Go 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 Generation
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
กราฟิกนะคะ
เออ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 ดีใจปะ
<laughs> จีจีจี
เออ เออ
เออ แต่ก็แบบว่ามีความสุข
มีความสุขเจอคนเยอะใช่ใช่ใช่
ได้เจอเหมือนเจอไอดอลเนาะ อืมตอนนี้เหมือนเราถูกยกให้เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่กวาดรางวัลละ หลังจากนี้น้อมรับไหมคะ
เพิ่งได้รับ
<laughs>
รางวัลน้องออกงานครั้งที่สองเอง
หลังจากนี้ไงหลังจากนี้อืม
ใจเย็น ใจเย็นค่ะก็ขอบ อะไรนะ
ได้หมดถ้าสดชื่น
<laughs>
ปีนี้คือแบบเตรียมตู้ไว้หรือยังกวาดรางวัล
เออ
อะไรนะคะ
เตรียมตู้
เตรียมตู้ไว้ใส่
เตรียมตู้ไว้
ใส่
รางวัล
หรือยังแบบว่า
รางวัล
อืม
ตู้โชว์รับตู้โชว์อะแบบ
เอาไว้โชว์รางวัลที่ได้มา
ไว้เก็บรางวัล
ได้รางวัลมาเยอะไงปีนี้
นักล่ารางวัลนักล่ารางวัล
ตอนนี้มีแต่ตู้รองเท้า
<laughs>
<laughs> ยังไม่มีตู้รางวัลค่ะแต่
เออต้องซื้อแล้วไหมคะ
เออ
ว่าก็ยินดีถ้าแบบว่าคือต้องบอกว่าทุกรางวัลน่ะมันเกิดจากแรง support ของแฟนๆ
อื ม
ก็ต้องขอบคุณ ถ้าได้รับงานที่สามจะเก็บตังค์ซื้อตู้
<laughs> เออน้องออมเหรอคะลูก
แน่นอน
เช่นกัน
บ้านนี้
อืม
เช่นกันก็จริงๆอย่างที่พี่หลิงบอกเลยค่ะว่ามันมาจากแรง support ของทุกคนเนาะไม่ว่าจะเป็น จากแรงโหวตหรือว่ากรรมการเลือกคือออมก็ไม่แน่ใจว่างานไหนเป็นไงบ้างก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆที่แบบร่วมแรงร่วมใจอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราได้รับรางวัลน่ารักน่ารักคุกกี้คุกกี้อย่างงี้
เออ ก็แสดงว่าบ้านใหม่ก็อาจจะมีตู้รับตู้โชว์รางวัล
เออ
ใช่
<laughs>
มีสิทธิ์เดินเข้ามาแล้วเจออะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ เออ <laughs> หลิงยังดูงงอืมก็รอติดตาม
รอติดตาม
อ่ะพูดถึงซีรีส์
ซีรีส์
เป็นยังไงบ้างโอ้ล่าสุดก็ขึ้นเทรนด์โลกอีกแล้วตลอดไป
คือแบบทุก EP เลย
อืม
ขึ้นทุก EP เลยว้า
เออ
You are the best แฟนๆก็ขอบคุณแฟนๆที่ช่วยกันเทรนเพียงเธอด้วยนะใน X เนาะใน X ใช่
อืม
ก็ ถ้าง่วงก็นอนบ้าง ไม่ติด
<laughs>
จริงจะบอกว่า
ค่ะ
เออ
ถ้าแบบไม่ train จนไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็นอนนะเพราะว่าบางคนอ่ะออมเห็นเขาออกมา
เออ
train ว่ายังไม่ได้นอนเลยอะไรอย่างเงี้ยออมว่าเฮ้ยพักพักนะเราเอาแบบ
อืม
joy ๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าแบบพอตื่นมาแล้วเห็นแสดงว่าตื่นมาแล้วเห็นแฟนๆแบบว่าอันนี้อยู่ก็คือตกใจเลยใช่ไหมเพราะ
บางคนบอกว่า
แต่บางครั้งตัวเองก็ยังไม่นอน
ยังเทรน
เอ้ย
เพราะเราก็ดูเทรน
เราก็เทรน
เออ
ด้วย
เหมือนกัน
เราก็
นึกว่าหนึ่งในนั้นคือน้อง
ใช่
<laughs>
ออม
หนึ่งในนั้นคือฉันเอง
เออบางคนบอกว่าดูซีรีส์มือตาดูแต่มือปั่นอยู่
อ๋อ เออ
เรา
หู
ใช่
ก็เป็น
ฟัง
หูฟัง
กด
เออ
แต่ตาไม่ได้ดูนะ
ตาสองข้างคนคนหนึ่งข้างล่างอยู่
<laughs> เออ
ข้างนี้ดูเรียกดิ แฟนๆเก่งนะ
เออ
ค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
ตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยขบสุดๆตอนนี้
ใช
รักกันแล้วรัก
่
เออ
ตอนนี้
ยังไง
EP อ่ะ week นี้น่าจะ EP 6
คือหก
EP 5ผ่านไปแล้ว
เอา
week นี้ EP 6ก็5 EP ที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าได้รับการตอบรับแบบดีมากขอบคุณทุกคนที่ชอบเพียงเธอนะคะ
ขอบคุณทุกคนที่คอย support พวกเรานะคะ
เออไอล่ากับพี่ตะวัน fever มากเมื่อไหร่จะรักกันคะ
โอ้ไอล่ากับพี่ตะวันเหรอน่าจะ EP
อุ้ย
อุ๊ย
อุ้ย
อุ๊ยเกือบแล
อุ้ยยังไง้สิ
ว
เอ๊ะ EP ที่ผ่านมายังไม่รักกัน
เออ
รักแล้วรักแล้ว
รักแล้ว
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 เมื่อไหร่จะหายงอนกันอะไรอย่างนี้เออ
จัดการจุดนี้ก่อน
อาจจะยัง
อาจจะอยาก
EP ที่ผ่านมาก็หึงหวงใช้ได้อยู่เป็นไงบ้าง
เป็นนักวางแผน
เป็นนักวาง
ชอบวางแผนพี่พีทการละคร
แล้วก็ มีหลายคนชื่นชมน้องออมซีนดราม่าคือบทยาวมาก เป็นไงบ้างซีนดราม่าบนดาดฟ้าบทยาวมากเลย
เขาเตรียมตัวนานมากตั้งแต่รับบทมาจนถึงวันถ่ายหลิงว่าระยะเวลานั้นน่ะน่าจะมีครึ่งปีได้
ใช่ ไม่คือใช่ตั้งแต่ที่ถ่าย
ตั้งแต่ pilot
pilot อะเราถ่ายนี่ตั้งแต่ pilot เพราะฉะนั้นเราแบบ ออมจำบทนี้มาตั้งแต่แรกแต่หมายถึงไม่ได้ท่องทุกวันนะแต่ว่าแบบก็คือพอได้มาก็อ่าน อาทิตย์นี้เหมือนจะถ่ายก็อ่านอีกอะไรอย่างเงี้ยเราแบบเหมือนอ่านมันทุกอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบข้างบนอุปสรรคมันก็เยอะมากแบบมีลมตาแห้งอะไรอย่างเงี้ยน้ำตาไหลนะร้องไห้ปกติแต่ตาแห้งอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบลมมันแรงมากแล้วก็แบบผมเข้าหน้าอะไรประมาณนี้แบบมีอุปสรรคเยอะมากตอนที่ถ่ายข้างบน
แต่ก็ออกมาดีมากแปลว่าบทมันออกมาจากใจเลยไหมคะ
โอ้โหถามพี่นาย <laughs> เอามาจากใจพี่นายเลย
แต่มันก็ฟินเลยว่าเป็นฉากชกกันครั้งแรกในเรื่อง
ครั้งแรกใน8 ปี
ใน8 ปี
8 ปี
หรอ
แอบรักมา 8 ปีในเรื่อง
อ๋อ หมายถึงตัวละครในเรื่องเป็นยังไงบ้างซีนนั้น เศร้าและ ต้องมากรีดต่อ
อารมณ์สวิง
<laughs> ไบโพล่าใช่ไหมที่บอก
<laughs> แบบว่าแบบพูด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 เหมือนระบายความในใจอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
เขินไหมคะพี่หลิง
คะหลิงเหรอ
เขินไหม
ถามว่าเขินไหมคือเห็นแบบ คือต้องบอกว่าน้องออมตั้งใจกับสิ่งนี้มากๆหนูก็แอบเป็นกำลังใจแต่ว่าในใจในขณะที่หนูก็ต้องมีสติกับน้องออมเพื่อที่จะส่งอารมณ์ของน้องออม
เออ
ใช่ใช่ใช่
ด้วย เขินไหม เออ เรียกว่ามีหลายอารมณ์ละกันมีหลายมิติ
อืม
ใช่เพราะว่าตั้งแต่แบบปฏิเสธแล้วก็ความในใจจนแบบว่าเออไม่ไหวแล้วยอมรับรับรักอะไรอย่างเงี้ยมีหลายอารมณ์มาก
อืม
ต้องไปดูนะคะซีนนั้นบนเพดาน
เออ
ว่าน้องออมแสดงได้ยอดเยี่ยมขนาดไหน
เอออ่ะ spoil EP 6หน่อยนะจะได้มี love scene อีกไหมคะ
EP 6
เพราะว่าเราหรือว่าเราต้องลุ้นไปแต่ละ EP
หนูลืมดู teaser มันจะเป็นยังไงต่อนะ
เออ
ที่เรียกว่าพี่
EP 6ก็น่า
มี
ตะวันขา
จะ
พี่ตะวันขาว
พี่ตะวันขา
พี่ตะวันน่าจะเริ่มจัดการคุณพีท <laughs> ใช่เปล่านะ
มีฉากในเต็นท์โผล่มาแล้ว
อ๋อ เอ้า ก็ไปปิกนิกเฉยๆ ในเต็นท์อะไรล่ะคะ ปิกนิกนอนแยกกัน
หน้าเต็นท์หน้าเต็นท์อ๋
อ๋อ
เออ
นอนแยกเต็นท์กันนะคะ
อ
EP 6
อ๋อ
น้องไอล่าอาจจะตกน้ำ
แต่กลางคืน
อ๋อ
กลางคืนมันจะมีหนาวนะ
พ่อดูตัวอย่าง
กลางคืนมันมีหนาวไหมหนาว
หนาว
แล้วนอนแยกกันจะทำไง
เออ
ห่มผ้า
เออจบ
อ่าถูก
ใช้โลซาชาเป่าให้อุ่น
เออ
เอ็นนอกจาก episode 5ที่เล่นดีมากแบบคนจดบทบนเพดาน มีคนบอกว่าแต่งเพลงเก่งด้วย
ดัดฟ้าดัดฟ้า
ดาดฟ้าไม่ใช่เพดาน
ใครแต่ง
มีคนแต่งเพลงเก่งด้วย
ล่าสุดไปแต่งเพลงกับพี่สมิธแล้วก็บอกว่า แฟนมีแฟนซิกแพคชื่อหลิงออม
อ๋อ แต่งเพลงกับพี่สมิธ
มันยังไง
มันยังไงคะน้อง
ก็แต่งเพลงเฉยๆแต่งเพลงเฉยๆเราก็นั่งเล่นต่อ เราแต่งกันมาตั้งครึ่งชั่วโมง
ทำไมต้องเป็นพี่หลิง
เรานั่งดีดกีตาร์กันมาครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ แล้วเราก็แบบร้องไปเรื่อยหาอะไรทำ ตอนนั้นรอเข้ารายการอะไรอย่างเงี้ย
น้องว่าอะไรนะ เออ
เออร้องว่าอะไรอ่ะ
หลิงก็เขินด้วยโอเคเดี๋ยวน้องเขาเขิน
เออแฟนจะมีซิกแพค แล้วแฟนหนูชื่ออะไรล่ะจ๊ะ ลิงคอง
ชื่อหลิงออม
เออคือก็ตามสไตล์น้องออมอะค่ะ
พี่หลิงได้ยินแล้วรู้สึกไง
EP ไป
น้องแต่งเพลงให้
เขิน
แต่งเพลงเป็นการแต่งเพลงนะคะทุกคน
ได้ ทำตัวไม่ถูกหยิบหนังสือมาอ่านก่อน
ทำไมไม่แต่งชื่อแบบพี่ตะวันอะไรอะใช้พี่หลิง
มันเข้าจังหวะ
ล่าสุดทวงกันบ้านที่สอบถามไปครั้งที่แล้วตั้งชื่อวงกันหรือยังคะ
เอา
เราลืมตั้งชื่อบง ชื่อน้องอะไรดีอะบงเราอะเดี๋ยวออมช่วยคิดกับพี่หลิงแล้วเดี๋ยวออมโพสต์ไปใน
กลับไปคิด
โซเชียลแล้วกัน
ฝากแฟนๆนะ
เร็วๆนี้ Girl Club ยังไงคะ
กีฬาสี
อ๋อ Girl Club
ใช่สิ้นเดือนนี้แล้วยังไงบ้าง
วันที่30ป่ะคะ
ใช่
ยังไงบ้าง
วันที่ 10 เดือนนี้ช่อง 3 จัด Girl Club นะคะ ซึ่งเป็นครั้งแรกของทางช่อง 3 ค่ะ ก็ เมื่อกี้ก็มีหลายความคิดเห็นนะคะ ให้หลิงล้มมวยกับข้ามล้มมวยตอนนี้ก็ยังอยู่ในการตัดสินใจอยู่นะคะ
อืม ใช่
ยังสรุปไม่ได้ค่ะ ครับผม
เป็นอะไรที่ค่อนข้างลุ้นนะคะ แต่ว่าเล่นเล่นเล่นเต็มที่เลยเราว่าเล่นเต็มที่เลย
ไม่ต้องอ่อนให้ออมก็ได้เนาะ
ไม่ต้องอ่อนให้ออมก็ได้
เออ เออ
เอาสิเอาสิใครจะกล้าล่ะ
เออ
เอาสิ
เนาะเออก็เดี๋ยวค่ะ
ติดตามกันนะคะ
สิ้นเดือนนี้เนาะเจอแฟน
ก็ติดตาม
สิ้นเดือนนี้
กัน
อัปเดตกันเรื่อยๆโอเค
ค่ะอินเสิร์ตนะคะ
<laughs> โอเค